เรียบนะครับสำหรับหนูเนาะ อ่าสำหรับคอนี่ก็ งามเลยครับงามๆเลยพี่น้อง อ่ามาลงมา อ้วนครับพี่น้อง นี่ครับอ้วนผมครับ เบิ่งกระติก <laughs> เบิ่งกระติกกับตัวหนูพี่น้อง กระติกสามลิตรพี่น้อง
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย
กระติกสาม
ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
ครับสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงหรือช่องตระกูลกอพอเพียงพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุผู้สุคน มื้อนี้มายังมื้อนี้ช่องตระกูลกอพอเพียงสิพามาเบิ่งคอกหนูของช่องตระกูลกอพอเพียงเนาะ น่าจะเป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สองของช่องตระกูลกอพอเพียงที่นำเสนอข้อมูลในการเลี้ยงหนู การเลี้ยงหนูของช่องตระกูลกอพอเพียงเนาะ ว่า เป็นอีกหนึ่งอาชีพ รายได้เสริมเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อจะ อ่า หารายได้เสริมให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่กำลังหา งานเฮ็ดนะครับผู้ใดบ่มีงานเฮ็ดผู้ใดต้องการงานเฮ็ดก็มา ศึกษาข้อมูลในการเลี้ยงหนู ต้นทุนหน่อยๆครับพี่น้องต้นทุนหน่อยๆใส่ต้นทุนบ่หลายในการเลี้ยงหนูเนาะขยายพันธุ์ง่ายเลี้ยงง่ายครับพี่น้อง ตลาดก็ถือว่าโอเคครับโอเคมันเป็นสิ่งที่คน บริโภคเนาะพี่น้องเนาะเป็นสัตว์ที่คนบริโภคคือเราสามารถ นำไปต่อยอดหรือขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่า มื้อนี้จะพามาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนไปว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับช่องตระกูลกอพอเพียง อ่าว่าตอนนี้เขามีหนูจักคอกแล้วก็มีการขยายพันธุ์แบบใดแน่ อ่ามีหนูรุ่นใดแน่หนูแบบใดแน่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามมันนี้นะครับเด้อมื้อนี้ก็นำเสนอข้อมูลดีๆครั้งหนึงในการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันครับสำหรับคอกหนูของช่องตระกูลกอพอเพียงตอนนี้มีอยู่ ประมาณสิบบ่อนะครับสิบบ่อนะพี่น้องเนาะก็ค่ะหนึ่งนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดบ่อพี่น้องทั้งเบิดสิบเอ็ดบ่อเนาะ สิบเอ็ดบ่อนะครับ ก็จะเพิ่มเติมอยู่ครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีหนูรุ่นหนูอ่า ต้องแยกออกจากพ่อจากแม่เนาะหนูครบเดือนหนึงพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกทีนึงว่าเป็นจังไดหนูเดือนหนึงเนาะอ่าต้องแยกออกอีกทีนึงนะพี่น้องอ่า ส่วนมากคอกหนึงคอกหนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับอ่า คอกหนูคอกหนึงก็อยู่ประมาณ ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟเบิ่งก่อนอ่า นี่ครับ คอกหนูคอกหนึงนะครับ แต่จะมีตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียสองตัว อ่า แต่แล้วแต่ขนาดของ ตัวผู้เนาะหนูวัยรุ่นกับตัวน้อยนะครับพี่น้องหันหนูมีอายุแน่กับตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับหนูตัวนี้กับหนู บักหางกุ่นผมผมว่าหนูหางกุ่นผมว่าก็มีอายุแน่ครับแกตัวนี้ครับกับคุ้นครบคุ้นค้นครับพี่น้องครับตัวเนี้ย อ่าอายุแกก็อยู่ประมาณเกือบสิบปีแล้วพี่น้องเกือบสิบปีแล้ว น้ำหนักแกอยู่ที่ประมาณหนึ่งจุดสามนะครับ หนึ่งจุดสามไปหา หนึ่งจุดสี่นะพี่น้องประมาณนี้ครับอ้วนครับอ้วนนะครับอ่า ครับอ้วนมากเลย อ่า แกสิอยู่กับตัวเมียตัวหนึ่งครับอ่าผมเอาไว้กับตัวเมียตัวหนึ่งนะครับนะครับอ่าอาหารของเพิ่นก็จะเป็นข้าวโพดนะพี่น้องเห็นไหมครับ ข้าวโพดกับหัวอาหารนะครับหัวอาหาร หัวอาหารแบบถือๆก็ได้ครับอาหารแต่แพงนะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับ นะครับ อ่า เพิ่นก็จะอยู่น้ำกันจังซี่นะครับพี่น้องหันเพิ่นเสื่องกันออกลูกก็จะอยู่น้ำกันบ่ต้องแยกออกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งอีกคอกนึงครับ นี่ก็อีกคอกนึงพี่น้องจะเป็นตัวผู้หนึ่งตัวนะครับนะครับ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสามตัวเนาะ ก็แล้วแต่เฮาสิใส่ครับตัวเมียใส่สามตัวก็ได้สองตัวก็ได้พี่น้องเนาะแล้วแต่เฮาเนาะ อันนี้ผมใส่ไปสามตัวนะครับเป็นหนูวัยรุ่นนะครับหนูวัยรุ่นหนูตัวแม่น่ะหนูวัยรุ่นแต่ว่าหนูตัวเทิกเนี่ย ว่าอาจจะเกิดก่อนอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไว้นี่แหละครับ ใส่ไว้อยู่บ่เกินสองเดือนครับเพิ่นก็ได้เสื่องกันแล้วมีลูกเนาะ นับเวลาที่เอาลงเลยครับพี่น้อง นับเวลาที่มือเฮาลงนะครับหนู หนูที่พร้อมจะผสมพันธุ์ก็คือหนู มีอายุตั้งแต่สามเดือนครึ่งขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ สามเดือนครึ่งขึ้นไปเนาะพี่น้องจนฮอดปีหนึ่งสองปีก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่อายุของเพิ่น อ่า สามเดือนครึ่งนี่สามารถจับใส่คอก อ่าขยายพันธุ์ได้เลยพี่น้องตัวเมีย อัตราหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสามแล้วแต่เฮาเนาะแล้วแต่เฮาเนาะพี่น้องอาหารเพิ่นกับข้าวโพดนะครับข้าวโพด ครับหัวอาหารนี่แหละครับอ่าระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำก๊อกครับคือหมูนี่ครับให้เพิ่นกินนะครับเพิ่นได้กัดแหนกินนะพี่น้องนะระบบน้ำเนาะ อ่า เป็นวินวินเด้อพี่น้องเด้อ โอเคไปเบิ่งอีกคอกไหมครับ อ่าสำหรับคอกนี้ก็เป็นหนูวัยรุ่นอีกคอกนึงนะครับหนูวัยรุ่นที่ผม อ่า เลี้ยงเองนะครับชุดนี้ครับเลี้ยงเองมาแต่น้อยนะครับตั้งแต่แดงๆจนใหญ่ได้ลูกแล้วครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับอ่า นี่ครับลูกเพิ่นออกได้ประมาณมื้อนี้มื้อที่สี่ครับมื้อที่สี่นี่ครับ อ่ามี เจ็ดถึงแปดตัวนี่แหละประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับนะครับ อ่า กำลังแดงๆเลยกำลังสีดำพี่น้องเดี๋ยวก็ดำครับ อ่า นะครับ พ่อแม่เพิ่นก็สิห่วงแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่เฮ็ดให้เพิ่นตื่นเนาะ อันนี้เป็นหนูวัยรุ่นเลยครับหนูวัยรุ่นลูกชุดแรกครับลูกชุดแรกนี่ครับ อ่า อาหารคือกันครับ อ่าข้าวโพดแล้วก็หัวอาหารเนาะ น้ำกับระบบน้ำแบบกัดพี่น้อง อ่าคอกนี้ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วครับได้ลูกแล้วเนาะชุดแรกโอเคครับผม อ่าอีกชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึงนะพี่น้องตั้งท้องแล้วครับ เหลือแต่สิคลอดเนาะบ่รู้ว่าสิคลอดมื้อใดผมรอเบิ่งอยู่นี่แหละครับพี่น้องชุดนี้ ตั้งท้องแล้วรู้สึกว่าตั้งท้องแล้วครับเหลือรอคลอดเนาะตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองพี่น้องอ่าโอเคครับผมไปเบิ่งอีกข้ออื่น อ่าสำหรับชุดนี้ก็ คอกที่คอกนี้เป็นคอกที่ผมอ่าภูมิใจครับคอกนี้ให้ลูกดีครับให้ลูกดีแล้วก็ให้ลูกตลอดเลยครับพี่น้องคอกนี้ รู้สึกว่าหมานตลอดเลยครับ ลูกชุดชุดนี้ชุดนี้นี่กำลังจะแยกออกครับครบเดือนแล้วครับนี่ครับหนูเดือนหนึ่ง หนูหนึ่งเดือนนะครับจะได้ประมาณตัวซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดตัวครับชุดนี้เจ็ดตัวเนาะ ผมท่านจะแยกอยู่ เมืองพอเพิ่นครับบ่อ้วนครับผมตั้งชื่อเพิ่นว่าบ่อ้วนครับ อ้วนอีหลีอ้วนก็ตัวเมื่อกี้ครับตัวนี้ได้ยูโรเครื่องพี่น้องโลเครื่องตัวนี้ได้ยูอ้วนเนี่ยครับ ผมก็สามารถจับได้กันครับอ้วนเนี่ย ก็ ถามมามันมันคุ้นบ่ก็บ่บ่คุ้นหรอกครับแต่ว่า จับขึ้นมาพี่น้องมองไปเฮาเบิ่งได้อยู่ครับพี่น้องอ้วนนี่ครับ อ่าอ้วน นะครับ อ่า นะครับตัวเมียสองตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะครับอ่าโอเคครับผม อาหารเพิ่นกันนี่ครับอาหารหัวอาหาร ใส่ถาดก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ครับเพิ่นบ่ได้ซีเรียสนะครับสำหรับหนูเนาะ อ่าสำหรับคอนี่ก็ งามเลยครับงามๆเลยพี่น้อง อ้วนครับพี่น้อง นี่ครับอ้วนผมครับ เบิ่งกระติก <laughs> เบิ่งกระติกกับตัวหนูพี่น้อง กระติกสามลิตรพี่น้อง กระติกสามลิตรกับตัวหนูพี่น้อง ซ้ำกันเลย <laughs> อ้วน ครับ หนูตัวนี้เป็นหนูที่ผม ภูมิใจนำเสนอครับเพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มผมที่ตัวนี้เลยพี่น้องนะครับ แกตัวนี้เลยครับนะครับ ตัวนี้เลยพี่น้อง อ้วน อ่า ตัวนี้นะครับ อ่าลงลงไปลูกอ้วน อ่าลงไปลูกไป นะครับพี่น้อง นะครับ อุตุอุตุไปเลยพี่น้อง <laughs> นะครับ โอเคครับผม สำหรับคอกนี่ก็จะเป็นหนูขุนพี่น้องหนูขุนครับหนูขุน หนูขุนชุดนี้อายุประมาณสองเดือนแก่ๆสิเข้าสามเดือนสามเดือนก็มีครับสิปนกันอยู่เนาะพี่น้องนี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกทีนึงฟังนั้น มันทะลุหากันครับผมเฮ็ดทะลุหากัน หนูสิมีประมาณสิบกว่าตัวพี่น้อง นี่ครับหนูที่มีประมาณสิบกว่าตัวพี่น้องรุ่นสองเดือนนี้สามเดือนนี้นะครับสามเดือนในตัวนี้เนี่ยพี่น้องนะครับนะครับอ่าตามนี้เลยพี่น้องนะครับสำหรับอาหารกับน้ำแต่ประมาณนี้เลยพี่น้องครับอ่าโอเคครับผมชุดนี้พร้อมขายพร้อมจำหน่ายผู้ใดสนใจจังทักมาเด้อพร้อมจำหน่ายครับชุดนี้ครับพี่น้องอ่าอ่าสำหรับคอกนี่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ที่เตรียมไว้ค้าลูกค้าอยากได้เนาะสำหรับพ่อพันธุ์ชุดนี้ครับเป็นตัวผู้นะครับ อายุที่เขาสี่เดือนครับสี่เดือนอ่าแต่น้ำหนักก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดขีดแปดขีดครับเจ็ดแปดขีดประมาณนี้รุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับโอเคครับผมคอกนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับตั้งท้องแล้วเดี๋ยวตะลอคลอดนะพี่น้องเนาะคอกนี้อ่าเบิ่งว่าเพิ่นสิคลอดเมื่อใดท่านละครับพี่น้องเลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงหนูบ่ยากผู้ใดอยากฮู้คำถามสอบถามมาเลี้ยงหนูเป็นจังไดมาจังไดอ่าคอมเมนต์มาถามก็ได้ครับบ่มีปัญหาสำหรับผมนะพี่น้องเนาะโอเคครับนี่ครับสำหรับอาหารเม็ดนะครับ พี่น้องอาหารเม็ดอาหารไก่อาหารหมูก็ได้ครับคือคือสอบละสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทเนาะสอบหนึ่งเกียร์ได้สองเดือนบนพี่น้องโอเคครับผมลองดูนะ ครับสำหรับช่องตระกูลกอพอเพียงมันนี่ก็พามาเบิ่งฟาร์มหนูเนาะฟาร์มหนูช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับอ่าเบิ่งบักอ้วนครับอ่า พ่อพันธุ์ของของมันพ่อพันธุ์ของคอกของผมครับพี่น้องนะครับเนี่ยพ่อพันธุ์อ้วนครับนะครับจะถามว่าคุณบ่มันกับบ่คุณหรอกครับพี่น้องแต่เรากับพ่อลูกพ่อจับพ่อลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่านะครับพอเป็นหนูพุกหนูแผงพี่น้องนะครับหนูพุกหนูแผงนะครับอ่านะลูกนะเป็นหนูพุกหนูแผงพี่น้องหนูพุกหนูแผงนะครับมันหลังมันเป็นแผงนะพี่น้องเนี่ยขนยาวนะครับเป็นหนูพุกหนูแผงนะพี่น้องเนาะผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงหรือสนใจในการเลี้ยงหนูพุกหนูแผงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะพี่น้องเด้อหรือสอบถามมาได้นะครับตามเพจของช่องตระกูลกอพอเพียงก็ได้เนาะหรือในคลิปนี้ก็ได้อ่ามีคำถามอันไหนที่จะถามก็ถามนะครับอ่าผมก็อ่าเลี้ยงมาเกือบจะปีแล้วครับเป็นปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ขายอยู่เรื่อยพี่น้องเนาะขายเป็นหนูเนื้อพี่น้องอ่านะครับอ้วนนะครับอ้วนนะครับอ้วนโอเคครับพี่น้องก็ถือว่าโตผมใหญ่แล้วพี่น้องอ่าเดี๋ยวขออยากเก็บผลก่อนรู้สึกว่าเริ่มหนหวยแล้ว <laughs> เริ่มหนหวยเริ่มอะไรแล้วครับ <laughs> เริ่มไม่เสียงแล้ว <laughs> โอเคครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเด้อคลิปหน้าเฮาเจออย่างมาว่ากันจังว่ากันไหมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับหาวันไปไป มาลูกไป ไปลูกไป